อุ้ย
มาแต่ใส่หำน้อยบ่เห็นห้อยหลายมือแล้ว อุ้ย บางคนก็ว่าไปนวนคร บางคนก็ว่าไปอยุธยา ลางคนก็ว่าไปกรุงเทพลางคนก็ว่าไปปัตตานี ลางคนว่าพานางเอกของช่องสายันวลุงหนีข้ามไปแม่น้ำโขงไปอยู่ฝั่งลาวพุ่น ตกลงบอกให้อ้ายฟังในหำน้อยแหลง
เออเนาะ
มึงไปใส่มา
พระอีใดไปอี
<laughs> จักแล้ว
ก
กูได้ยินไอ้ยันว่ามึงพาอีนางบีไป
อีนั่นไปเสือก
<laughs>
อีนั่นเสือกไอ้เขามาอย่างเงี้ยเสือกหายกูไปก็มือกับไก่กับควายไปเนาะ
หายมือเดียวกัน <laughs> พี่น้องครับ น้องหนูหินหรือว่าน้องบีหายไปพร้อมกับแอดดี้หายไปสี่ห้าวันว่าสี่ห้าวันแล้วมันเป็นอาทิตย์คุณบ่ มันหายมือเดียวกัน
จัก
เห็นว่ามันหายมือเดียวกันนี่หลี
คุณถามก็ยังเสือเหลืองคุณน่ะ
เออถามว่าสีเหลืองนั่น กำลังล้างรถอยู่นั่น
มันไปเมื่อใดกว่ายัน
<laughs>
มันหนีเมื่อใดกว่าเอี้ยน่ะ โอ้ยเนาะ เว้นบาปกรรมกันเนาะ
เบิ่งสิว่าฟัง เขาไปเอิ้น คุณแอดดี้ผีกองกอยมาถ่ายงาน แต่ไม่เจอแอดดี้ผีกองกอยเขาก็เลยไปตามน้องบีอีก เจ้าของร้าน บอกว่า มันไป เมื่อคืนนี่ มันหายพร้อมกันก็บ่มีคนว่าไปพร้อมกันแต่มันมันเขาเอิ้นอย่างมันมันโทมกันแหม
โอ้ช่วงนะ อืม
มันโทมกัน มันเป็นบังเอิญเหตุบังเอิญ
อืม
สรุปแล้วบ่ได้พาเขาหนีหรอกที
บ่ครับบ่บ่บ่
เออไปไปงานต่างหาก
แม่น
เออไปงาน
เพราะว่าผมขี่รถทัวร์ไปผมไม่ได้เอารถไป
เออที่ทั่วไปตกลงไปไสแท้ครับ
แม่น มันเป็นนวะ
ไปนวะนวานครก่อนสิฮอดกรุงเทพนี่นะ
ไป ไปนวะแล้วก็ไป เรียนนวะเสร็จแล้วเราขึ้น
อืม
แสงจันทร์
แสงจันทร์แสงจันทร์นี่เป็นคาเฟ่ไงบ่
คือพับครับครับ
เป็นผับเป็นผับอยู่อยู่กรุงเทพบ่อืม
ล่าล่าแสงจันทร์ เนี่ย
อืม
แสงจันทร์เอ่อราชพฤกษ์
อืม
แล้วก็ แสงจันทร์ คลองสอง
อืมของสอง
สายสอง
อืม มันก็เป็นข้าวเนาะ แล้วมันหายไปพร้อมกัน คนอื่นก็เข้าใจไปแต่ว่าส่วนอ้ายนี่ก็บ่ได้เข้าใจว่าน้องสิไปเฮ็ดแนวบ่ดีปานนั้นดอก
เจ้าคิดว่าไอ้
หึ
ใครไม่รู้ได้นะว่าเสีย
มันหายไปพร้อมกันกับมึงหาย
ไอ้อะไรอะไรค่อยค่อยคิดได้ค่อยค่อยคิดไว้เยอะเลย
มึงเข้าใจบ่ เออ
คิดว่า
เออ
งานผมว่ากี่เจ็บนะ
อืม
งานมาแล้วว่ากี่เจ็บ
อืม
ว่าจะไป
อืม
งานผมอยู่ไอ้สารคาม
เออ
ว่าจะไปแล้ววางแผนไม่จะไปนะ
ขยันก็ว่าอยู่ว่า มันคือหายพร้อมกันอาจารย์มันนะ
จ้างชั้นนะ
อืม
พระอินทร์ไม่จ้างจ้า
อืม <laughs> จ้างซะ
จ้างตัว
ตกลงไปเล่นจะงานแบบที่นี่
อันนะครับ
ตกลงไปเล่นจะงาน
ขอทำงานนี่แหละ
เอาแจ้งข่าวให้บอกให้พี่น้องเพิ่นฮู้แน่ว่าบ่ได้มันบ่บอกหรอกเพราะว่ามันมันคนละเรื่องกันบ่
โอ้บอครับบอบอผม คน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 ละเรื่องกัน
เออเอออืมบัดที่นี่
ผมไปคนเดียวครับ
ไปผู้เดียวก็แล้วตกลงได้ไปเล่นอยู่ อยู่แถวนวนคร
แม่นครับ
เออแถวนวนคร พอตอนไปถามเมียสุดที่รักของมึงก็บอกว่าเพิ่นไปกรุงเทพฯนะเออบ่แปลกมัน
ครับ การเดียวกันนั่นละ
เออเออการเดียวกันกันละก้อนเขากรุงเทพกับเขานวะนั่นละที่กูจำบ่ผิด
อืม
แต่ว่าอีนางนั่นผันดันหารไปพร้อมกันบัดที่นี่
โอ้ยเนาะ
มันเลยเหตุให้หลายๆคนเข้าใจผิดไปต่างๆนานา
ก็คือแกล้งข่าวซะเนาะ
อืมแจ้งซะ เดี๋ยวนี้มัน
ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
เออไม่เกี่ยวข้องกันเลยระหว่างแอดดี้กับน้องบีไม่เกี่ยวข้องกันเลย
คนละ บอครับบอบอ
อืมเอามันก็จะได้สบายใจ
ครับครับบอบอครับบอ
อ่า อ่านั่นละขัดเกิดว่าย้ายแขกบางตอนนี้เข้าใจเด้อมันบ่ได้เกี่ยวกันมันมันโค้มกันซื่อ
อืม
นี่ล่ะอยู่ซื่อแล้วสิกลายเป็นฆาตกรเนาะ
โอ้ยฆาตกรโรคจิตมันบ่เนี่ย
โอ้ เออ
อืม คือคือสิ
<laughs> ไปจังไดล่ะ
ค่อยบอกฟัง คือค่อยค่อยคิดว่า วันที่เจ็ดนี่
อืม
มันเป็นงานล้ำผม
เอองานลำ
ผมคิดว่ากูเที่ยวไอ้แขกไว้นี่บ่ไปน้ำนะ
เออบ่แขกไปนำ
เนี่ยผมขี่รถไปหาอีบีแล้วก็ลงไปพุ่นนะ
เว้อ
ชิมยำกันคักนะ แต่คนไม่มันเสียงหนีก่อนบอก
<laughs>
ว่าว่าว่าชนะของบ่บ่บ่ของอาดอกอีหลา
เออ อีนางแขกมันบ่เบิ่งดอกคลิปนี่
จะเหลือ
มันมันบ่เบิ่งดอกเออมันเหลือที่ โอ้ตั้งใจแท้คือตั้งใจสิไปหับมันเลยล่ะแต่ว่า มันผิดเป้าว่ะคือมันผิดนัด
ปิดเป้าก็ก็บอกว่าสิปิดเป้าก็เนาะ
เออมันผิดนัดป่ะ
พอเลี้ยกี่หูบ่ล่ะ
เออ
ก็กันว่าเจ้าว่ามาอยู่กันแสดงว่าข่อยภาพเก่ากันแล้ว
ปีมันโทรมาหาแล้ว
เออ
พ่อหนูมาเด้อสุดท้ายงานมือใดก็ไทย
นี่ถามไปยันนี่อ่ะ
โอ้ยเนาะก่อนแป๊กกันเลย
อืม
ไอ้เกณฑ์ เอาหนูมาถิ่มไว้อุดรเนาะ
โอ้ยอีห่านี่ฟ้าผ่าปากมันแม่
หารถมาก็บ่ได้ เอามันโทรมาแล้วมื้อเช้านี่
อืมอืม
มาได้สองมื้อแล้วไอ้เก๋มาถิ่มไว้อุดร
โอ้ย
พอนี่